ห้องเรียนภาษาไทย By ครูเจน การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง แผนภาพโครงเรื่องเป็นการเขียนเพื่อแสดงองค์ประกอบโดยรวมของเรื่อง มักใช้ในการวางโครงเรื่องของเรื่องที่จะเขียน ซึ่งมีตัวละคร ฉาก การดำเนินเรื่อง ซึ่งเป็นไปตามลำดับเหตุการณ์ เพื่อจับใจความของเรื่องที่อ่าน โดยต้องอาศัยการตั้งคำถาม และการตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนั่นเอง เค้าโครงของการเขียนแผนภาพโครงเรื่องจะประกอบไปด้วย 6 ส่วนสำคัญด้วยกัน ได้แก่ ตัวละครสำคัญ ฉากสถานที่ เวลา เหตุการณ์สำคัญของเรื่อง ผลของเรื่อง และข้อคิดที่ได้จากเรื่อง เมื่อนักเรียนรู้หลักในการเขียนแผนภาพโครงเรื่องแล้วนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเขียนแผนภาพโครงเรื่องกระต่ายกับเต่าก่อน ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนทุกคนจะต้องอ่านเนื้อเรื่องนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าก่อนนั่นเองค่ะ เนื้อเรื่องมีดังนี้เลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งวิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับตัวมัน จนมันหลงตัวเองว่าไม่มีใครวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมแบบนี้ เมื่อไหร่จะถึงสักทีล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้นใส่ตน จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเองอย่างเจ้า ไม่เห็นว่าจะเก่งตรงไหน ดีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงในตนเอง เห็นเต่าพูดจาอย่างนั้น จึงท้าวิ่งแข่งกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อน พอถึงกลางทาง หันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของเต่า เจ้ากระต่ายจึงนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง จนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่ายังคงคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที เมื่อเจ้าเต่าจะคลานถึงเส้นชัยแล้ว มันรีบวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หวังจะไล่ให้ทัน แต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะเต่าสามารถเอาชนะกระต่ายได้ในการแข่งขันไปแล้ว เมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องที่เราจะเขียนแผนภาพโครงเรื่องเสร็จแล้ว เราก็จะมาเริ่มเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันเลย ก่อนอื่นเราอย่าลืมเค้าโครงการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ซึ่งมีอยู่ 6 ส่วนด้วยกันคือ ตัวละคร สถานที่ เวลา เหตุการณ์สำคัญ ซึ่งเหตุการณ์สำคัญสามารถมีได้มากกว่า 1 เหตุการณ์ ผลสุดท้ายของเรื่องและสุดท้ายก็คือข้อคิดของเรื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันเลยค่ะ แผนภาพโครงเรื่อง กระต่ายกับเต่า ตัวละครสำคัญ ได้แก่ กระต่าย และเต่า สถานที่เกิดขึ้นในป่า เวลา ตอนเช้า เหตุการณ์สำคัญ คุณครูแบ่งเหตุการณ์สำคัญออกเป็นทั้งหมด 3 เหตุการณ์ด้วยกัน เหตุการณ์ที่ 1 คือ กระต่ายเห็นเต่าเดินช้าต้วมเตี้ยม จึงท้าเต่าวิ่งแข่งกัน เหตุการณ์ที่ 2 เต่าเห็นว่ากระต่ายชอบโอ้อวดตน จึงตอบตกลงวิ่งแข่งกัน เหตุการณ์ที่ 3 ทั้งสองวิ่งแข่งกัน กระต่ายวิ่งนำหน้าเต่าด้วยความชะล่าใจจึงหยุดพัก และเผลอหลับไป ส่วนเต่าเดินด้วยความมานะอดทน ไม่หยุดพัก ผลสรุปของเรื่อง เต่าวิ่งเข้าเส้นชัย เอาชนะกระต่ายได้ ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะสำหรับการเขียนแผนภาพโครงเรื่อง ซึ่งในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เรื่องแม่วัวกับอึ่งอ่าง ซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ค่ะ ณ หนองน้ำริมทุ่งนา วัวตัวหนึ่งเดินกินน้ำและเหยียบโดนลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัว เมื่อแม่อึ่งอ่างกลับมา ลูกๆก็รีบเล่าให้ฟังด้วยความตื่นกลัวว่า แม่จ๋า เมื่อกี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ สูงใหญ่ทะมึน เหยียบพวกเราตายไปตั้งหลายตัว น่ากลัวมากเลยจ้า แม่อึ่งอ่างได้ฟัง ก็สูดลมพองตัวให้ใหญ่ขึ้น แล้วถามด้วยความอยากรู้ว่า ตัวใหญ่เท่านี้ไหม ลูกอึ่งอ่างบอกว่า ใหญ่กว่านี้อีกจ้ะแม่ แม่อึ่งอ่างจึงพองตัวขึ้น ลูกๆก็ตอบว่า ยังใหญ่ไม่ถึงครึ่งเลยแม่ แม้ว่าแม่อึ่งอ่างจะพยายามพองตัวขึ้นเท่าไร แต่ลูกๆก็ยังส่ายหน้าว่ายังใหญ่ไม่ถึงครึ่ง แม่อึ่งอ่างนึกฉุนเฉียว จึงพองตัวขึ้นสุดแรง เกินจนตัวเองทนไม่ไหว ท้องแตกตายที่ริมหนองน้ำแห่งนั้น นักเรียนลองมาฝึกเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันเลยค่ะ